สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ พบกันในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สี่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการวิเคราะห์องค์ประกอบของการสื่อสารนะครับ หลักการฟังและการดูสื่อนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างข้อเท็จจริงนะครับ กับข้อคิดเห็นกัน การวิเคราะห์ข้อเท็จจริงกับข้อคิดเห็นจากเรื่องที่ฟังและดูนะครับ นักเรียนเราจะสามารถวิเคราะห์หรือว่าดูอย่างไรนะครับ มาดูในส่วนของข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ข้อเท็จจริงคืออะไร ข้อเท็จจริงคือเรื่องที่เป็นไปตามธรรมชาติที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พระอาทิตย์ ขึ้นจากทิศตะวันออก แล้วพระอาทิตย์ก็ตกในทิศตะวันตก อันนี้เป็นความจริงไหมครับ เป็นความจริงนะครับที่เราสามารถพบเห็นได้ตามธรรมชาตินะครับ หรือสิ่งที่มีความเป็นไปได้ นะครับ สถิติจำนวนนะครับ มีความสมเหตุสมผล งานวิจัยต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูล ข้อเท็จจริงที่ปรากฏคือการมีการพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อเท็จจริงได้ ต่อมาส่วนที่เป็นข้อคิดเห็นนะครับ ข้อคิดเห็นคืออะไร ข้อคิดเห็นคือข้อความที่แสดงทัศนะ คือความคิดความรู้สึก ความเชื่อส่วนบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เช่น วันนี้ บรรยากาศครึ้มๆฝนน่าจะตก อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นความรู้สึกนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้ เป็นเพียง ข้อคิดเห็นเท่านั้นเองนะครับ หรือการคาดคะเนนะครับ การคาดเดา การเปรียบเทียบ นะครับ หรือเปรียบเทียบว่าเนี่ยสิ่งนี้น่าจะหนักกว่าสิ่งนี้ ทั้งที่อาจจะยังไม่มีการชั่ง ดูเลย ถ้าสมมติว่าเราชั่งตรวจตาดูแล้วว่า โอ้โหเนี่ย สิ่งเนี้ยหนักกว่าสิ่งนี้ ตามข้อมูลข้อเท็จจริง อันนี้จะเป็นข้อเท็จจริงเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นการเปรียบเทียบแบบพูดลอยๆ ไม่มีข้อมูลอะไรมา support เนี่ย ไม่ไม่สมเหตุสมผลเนี่ยเป็นไงครับ ก็จะเป็นแค่ความคิดส่วนตัวนะครับ ข้อเสนอแนะนะครับ เช่นบอกว่า เธอแลดูผอมไปนะ เธอน่าจะใส่ชุดนี้ได้เหมาะสม อันนี้คือเป็นไงครับ จริงๆเราอาจจะไม่เหมาะสมก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นแค่ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะนะครับ ความคิดส่วนตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากสื่อที่ฟังนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็คือบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ชื่อเพลงว่ายิ้มสู้นะครับ เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ ทีนี้เราจะได้มาดูนะครับ แล้วก็วิเคราะห์กันดูว่าบทเพลงนี้เนี่ยนะครับต้องการสื่ออะไรให้กับผู้ฟังสาระสำคัญของเนื้อเพลงคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองมาอ่านเนื้อเพลงกันก่อนนะครับ โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้าย้อมใจ โลกมืดมนเพียงใด หัวใจอย่าคร้ามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ย้อมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาพาลลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย ใฝ่กระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน อ่า เป็นบทเพลงที่มีเนื้อหาอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้มาวิเคราะห์กันนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะพาพวกเราไปฟังเนื้อหาเพลงกันก่อนนะครับ เชิญครับ
โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงม มาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู่หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน
นายดีใจเปล่า
อืม ดีใจสิ
ดีใจแล้วทำไมไม่ยิ้มล่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ได้ฟังบทเพลงพระราชนิพนธ์จบไปนะครับ เป็นบทเพลง ที่มีชื่อว่ายิ้มสู้นะครับ โดยเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในการวิเคราะห์จากสื่อที่เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ทีละวรรคนะครับว่าบทเพลงพระราชนิพนธ์บทเพลงนี้สื่ออะไรมายังผู้ฟังนะครับ โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทางต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าบนโลกใบนี้นะครับโอ้โหมีเรื่องราวเกิดขึ้นตั้งมากมายนะครับ แต่เราก็ต้องเป็นไงครับ พยายามหลบหลีกสิ่งกีดขวางหรือปัญหาอุปสรรคเนี่ยไปให้ได้ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเราหลบสิ่งกีดขวางนี้ไปได้ เราจะพบแต่ความสุข ซึ่งความสุขนั้นก็เกิดขึ้นที่ใจนะครับ ถ้าใจเราเป็นสุขเป็นไงครับ ตัวเราก็จะมีความสุข ถ้าใจเราเป็นทุกข์ ตัวเราก็จะมีแต่ความทุกข์นะครับ ฝ่าลู่ทางชีวิตต้องคิดเฝ้าย้อมใจโลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าคร้ามเกรง ตั้งหน้าชื่นเอาไว้ย้อมใจด้วยเพลงใหญ่นึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าลู่ทางชีวิตของเราเนี่ยนะครับ โอ้โห ต้องเจอทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มีอะไรอย่างมาก แต่ไม่ว่าจะโลกมืดมนอย่างไร จะเจอปัญหาหนักหนาสาหัสแค่ไหนเป็นไงครับ ก็ต้องตั้งหน้าชื่นเอาไว้นะครับ จิตใจต้องเป็นไงครับ สดชื่นเอาไว้ ย้อมใจด้วยเพลง อาจจะฟังเพลงหรือทำอะไรก็ได้ที่ทำให้จิตใจเนี่ยสดชื่นขึ้นมา แล้วก็เป็นไงครับ ไม่ต้องไปหวาดกลัวนะครับ ไม่ต้องไปหวาดกลัวกับปัญหาอุปสรรคใดๆ ให้ยิ้มสู้เข้าไว้นะครับ ต่อมาครับ คนเป็นคนจะจนหรือมีร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาพานลบหลู่ ยิ้มละไมใจสู้หมู่มวลเพศภัย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าคนเราทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะจนหรือมีจะร้ายหรือดีอย่างไรก็ตาม สุดท้ายก็ต้องมีความหวัง เจอปัญหาใดๆ อุปสรรคใดๆก็ตาม ก็ต้องมีความหวังนะครับ ยามมีเหตุเพศภัยนะครับ มีมารมาผจญอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องยิ้มสู้ใจสู้เข้าไว้นะครับ ยิ้มเข้าไว้นะครับ แล้วปัญหาอุปสรรคจะหมดไป ใฝ่กระทำความดีให้มีจิตโสภาสร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสบความสุขสันต์สำคัญที่ใจเฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบานคืออะไรครับ หมายความว่าไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆ เหตุการณ์ร้ายๆจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามจิตใจเราต้องเป็นไงครับ จิตใจเราต้องดี ต้องกระทำแต่สิ่งที่ดีเพื่อให้จิตใจเป็นไงครับ จิตใจโสภา เป็นจิตใจที่ดี สร้างความเมตตานะครับ มีความเมตตาต่อผู้อื่นนะครับ ก็จะช่วยให้เราเป็นไงครับ มีแต่ความสุขนะครับ พอบอกแล้วก็มาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจะสบความสุขสันต์ก็สำคัญที่ใจนะครับ เน้นย้ำบทเพลงนี้เน้นย้ำเลยคือ เน้นย้ำที่จิตใจนะครับ สภาวะจิตใจต้องดี เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจจะชื่นบาน ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลพอเราแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ด้วยใจจิตใจที่เราสู้นะครับ ด้วยยิ้มสู้เนี่ยก็จะทำให้เราจิตใจเบิกบานแล้วก็ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาไปได้นะครับ แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เนื้อหาของบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ บทเพลงยิ้มสู้นะครับ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับ นักเรียนนะครับก็ลองฝึกได้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้านักเรียนลองไปฟังบทเพลงที่แบบว่าโอ้ชอบมากเลยตอนนี้นะครับ นักเรียนลองไปฟังดูดีๆนะครับ แล้วก็ลองวิเคราะห์ลองตีความดูนะครับ นักเรียนจะได้อะไรมากกว่าการฟังเลื่อนลอยนะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ นักเรียนก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนตัวด้วย เช่น บางทีเราฟังบทเพลงเดียวกันกับเพื่อนเนี่ยนะครับ เป็นบทเพลงเดียวกันเลย แต่เพื่อนเข้าใจอีกแบบ เราเข้าใจอีกแบบแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ความเข้าใจส่วนตัวด้วยนะครับ ครูก็เชื่อว่านักเรียนก็ หลังจากนี้นะครับ ไปฟังบทเพลงนะครับ ไปดูสื่อก็จะมีวิจารณญาณเพิ่มมากขึ้น จะช่วยให้เราเนี่ยฝึกเป็นคนที่คิด นะครับ คิดตามว่าบทเพลงนี้ต้องการสื่ออะไรมายังเรานะครับ เราจะได้ ข้อมูลหรือว่าเนื้อหาสาระที่มากกว่าการฟังแบบเฉยๆ หรือว่าฟังแบบผ่านๆนะครับ ก็มาถึงส่วนสุดท้ายของการเรียนส่วนนี้แล้วนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของความรู้นะครับ สรุปบทเรียนเกี่ยวกับ การวิเคราะห์นะครับ หลักการฟังแล้วก็การดูสื่อนะครับ นักเรียน เรื่องของการสื่อสาร เรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับ สรุปบทเรียนนะครับครูจะพูดถึงการสื่อสารนะครับ ก็คือผู้สื่อสารนะครับ หรือว่าผู้ส่งสารนั่นเองนะครับ ส่งสารมายังใครครับ ส่งสารมายัง ผู้รับสารนะครับ โดยมีตัวสารแล้วก็ตัวสื่อนะครับ เป็นตัวเชื่อมอยู่นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นนักเรียนก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ สภาพแวดล้อมเหมาะสมไหม สภาพร่างกายจิตใจพร้อมที่จะเรียนรู้หรือเปล่านะครับ มีเป้าหมายในการฟังแล้วการดูหรือยัง เปิดใจรับฟังสิ่งที่จะฟังหรือดูหรือเปล่านะครับ ฟังแล้วมีการจดบันทึกไหม อันนี้สำคัญนะครับ เราฟังเราดูสิ่งใดๆก็ตามเนี่ยนะครับ แน่นอนครับ เราไม่สามารถที่จะจำบางสิ่งบางอย่างได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เราก็ต้องเป็นไงครับ มีการจดบันทึกนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของการคิดวิเคราะห์ วิเคราะห์อะไรครับ วิเคราะห์สาร แยกแยะให้ได้อะไรคือข้อเท็จจริง ที่ปรากฏในเนื้อหาอะไรคือข้อคิดเห็น ของผู้ที่อ่านข่าวหรือว่าผู้ที่พูดนะครับ ความน่าเชื่อถือมีไหม ความสมเหตุสมผลมีหรือเปล่า วิเคราะห์สื่อคุณภาพของสื่อความดังของเสียงความชัดของภาพ ภาพเคลื่อนไหวมีความเหมาะสมหรือเปล่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนลองไปดูสื่อหลายๆประเภทดูนะครับ แล้วก็ลองใช้ หลักการนี้นะครับ ลองไปดู ลองไปวิเคราะห์ดู นักเรียนจะเป็นผู้ที่สามารถแยกแยะออกนะครับ ว่าสื่อนี้น่าเชื่อถือ สื่อนี้น่าฟัง สื่อนี้น่าดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้นักเรียนนะครับ ได้ไปฝึกนะครับ แล้วก็ เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ จากหนังสือเรียนแล้วก็สื่ออื่นๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ตอนที่สี่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ในรายวิชาภาษาไทยก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ